สวัสดีครับ ร้านเลิศศักดิ์แอร์ครับ วันนี้เรามาติดตั้งแอร์ แขวน สามหมื่นหกพัน บี ที ยู สองเครื่องนะครับ อ่าเป็น Mister Slim นะครับ Mitsu Mister Slim Fixed Speed สามหมื่นหกพัน บี ที ยู ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ น้ำไหลโจ๊กเลยครับ ตัวนี้ เป็นแอร์น้ำยาหนึ่ง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนตัวนี้คอมเล็กหน่อยแต่หนักมาก พัดลมชั้นเดียว น้ำหนักเท่ากันแต่พัดลมชั้นเดียว อ่าตัวนี้ อาร์ สามสอง ครับ ตัวใหม่กว่า อ่า ตอนนี้ของขาดนะครับหาไม่ได้ ก็เลย ต้อง อ่ารุ่นต่างกันแต่ บี ที ยู เท่ากันนะครับไปดูห้องประชุมนะครับ อ่า อันนี้กำลังแว็กเดินไฟ เก็บรายละเอียดอ่า เปิดอยู่เครื่องเดียวนะครับตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับ อ่า นี่ครับ อ่าแต่นี้เปิดอยู่ ตรงนี้เปิดอยู่ นี่นะครับประมาณนี้เลยครับมิตซูบิชินะครับ มิตซูบิชิเลยนะครับ อ่า แอร์แขวนมิตซูบิชิ อืม สามหมื่นหกสองเครื่อง แล้วก็จะมีงานย้ายอีกหนึ่งเครื่องนะครับ อืม อ่าช่างบอกน้ำตาจะไหล <laughs> อ่าตัวนี้เป็นสามเฟสนะครับ สามร้อยแปดสิบโวลต์ อ่า นี่นะครับ อืม เช็ครายละเอียดปื๊ดปื๊ด อ่าตัวนี้จะเป็นฟินธรรมดานะครับตัวนู้นจะเป็น blue fin เคลือบสารสีฟ้า อ่า ตัวนี้คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าตกรุ่นแล้วนะครับ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ อ่าเหลืออีกหนึ่งตัวนี้เป็นแอร์ถอดซ่อมฝ้าไว้นะครับตอนนี้ซ่อมฝ้าเสร็จแล้ว ก็เหลือมาติดให้ อีกหนึ่งเครื่องพรุ่งนี้แล้วกันครับวันนี้มืดแล้ว โอเคนะครับร้านเลิศศักดิ์แอร์สวัสดีครับบ๊ายบาย